นี่มันใบเสนอราคาที่พี่เซ็นให้ตั้งแต่วันก่อนนี่ ยังไม่ได้เปิดใบสั่งอีกเหรอ
เออลูกค้าเพิ่ง confirm อะครับ
อืม ถ้าต่อโอทีแล้วงานเสร็จทัน ไม่มีปัญหาพี่ก็โอเคนะ
ตอนกลางวันลูกค้าสั่งของร้านเราเยอะมากเลยนะ เขามัวแต่ตอบแชทลูกค้าจนไม่ได้ทำงานออฟฟิศเลยอะวันนี้เลยต้องทำโอ
กล่องอะไรอะไอซ์
อ๋อ ของของเพื่อนอะเดี๋ยวมันมารับตอนเที่ยง
เอาเหรอนึกว่าไอซ์ขายของซะอีก
หมวย วันนี้ไอซ์ยังไม่มาเหรอ แล้วเขาได้โทรบอกใครบ้างหรือเปล่า
ไอไม่ได้บอกอะไรหมวยไว้เลยนะคะพี่ปีใหม่ อ๋อพูดถึงก็มาพอดีเลยค่ะ
สวัสดีครับพี่
ทำไมวันนี้มาสายคะคุณไอซ์ครึ่งชั่วโมงเลยนะ
ขอโทษนะครับพี่ปีใหม่ เมื่อคืนผมออกจากออฟฟิศดึกไปหน่อยอะเลยเผลอตื่นสาย
ไม่ได้นะไอซ์ถึงไอซ์จะทำงานดึก แต่บริษัทเขาก็จ่ายโอทีให้ จะมาใช้ในการอ้างว่ามาสายไม่ได้นะ
ครับพี่ปีใหม่
หมวยล่ะ ไม่ทำโอทีกับเขาบ้างเหรอ
พอดีหมวยทำเสร็จทันเวลาค่ะเลยไม่ต้องทำโอ
เอ้า แล้วงานไอซ์เขามากกว่าหรือไง ถึงได้เสร็จไม่ทันเวลางาน
เออคือตอนนี้งานของผมรายละเอียดเยอะไปหมดอะครับ กว่าจะลองงานจากฝ่ายอื่นอีก และกว่าจะส่งงานมาให้ครบก็ใช้เวลานานเหมือนกันครับ
ถ้างั้นพี่จะแจ้งให้เขาส่งงานมาให้เร็วขึ้นหน่อย แต่ไม่ได้มีปัญหาอะไรอย่างอื่นอีกนะ เออ หมวย ถ้าหมวยเสร็จงานแล้วอะก็ช่วยงานไอเขาบ้างนะเราอะ
ได้สิคะ ไอ้ถ้ามีอะไรให้เราช่วยอ่ะก็ส่งมาได้นะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราทำเอง ผมทำได้จริงๆครับพี่ ไม่ต้องไปรบกวนหมดเขาหรอก
อืมงั้นก็ตามใจ ทำงานต่อกันเถอะ
ฮัลโหล สวัสดีครับ มีของพร้อมส่งเลยครับลูกค้า แต่ส่งวันเสาร์นะครับ ถ้ากรุงเทพวันเดียวถึง ถ้าต่างจังหวัดสองถึงสามวันครับ รับเพิ่มมีของไหมครับ จะได้ส่งฟรี โอเคครับ และจะรับอะไรเพิ่มอีกไหมครับ โอเคครับ ได้ครับ เดี๋ยวผมรีบจะส่งให้นะครับ
ไอ้พักนี้พี่เห็นเราทำโอทีทุกวันเลยนะ
ช่วงนี้กำลังปิดงบนะครับ เซลล์เลยเร่งยอด งานเลยมากองที่ผมคนเดียว
พี่ว่าเราทำงานหนักเกินไปนะ เดี๋ยวพี่หาคนมาช่วยไอซ์เพิ่มอีกสักคนดีกว่า
ไม่เป็นไรครับพี่ ผมว่าพี่จ่ายค่าโอทีให้ผมดีกว่า ถูกกว่าไปจ้างพนักงานใหม่เยอะเลย
แล้วนี่ทำงานอะไรอยู่บ้างอะใบสั่งของเหรอ นี่มันใบเสนอราคาที่พี่เซ็นให้ตั้งแต่วันก่อนนี่ ยังไม่ได้เปิดใบสั่งอีกเหรอ
เออ ลูกค้าเพิ่ง confirm อะครับ ผมเลยรีบทำเลยไม่อยากให้ค้างคา
อืม ถ้าต่อโอทีแล้วงานเสร็จทัน ไม่มีปัญหาพี่ก็โอเคนะ งั้นพี่กลับก่อนนะ ไอซ์ปิดไฟออฟฟิศให้พี่ด้วยล่ะ
ฮัลโหลครับเจง ตอนกลางวันลูกค้าสั่งของร้านเราเยอะมากเลยนะ เขามัวแต่ตอบแชทลูกค้าจนไม่ได้ทำงานออฟฟิศเลยอะวันนี้เลยต้องทำโอ ครับ เดี๋ยวกลับไปหานะ
กลับกี่โมงเหรอเมื่อคืน
เมื่อคืนกลับห้าทุ่มเนี่ย งานเยอะมากเลยอะ ว่าแต่หมวยมีอะไรหรือเปล่า
พอดีมีงานด่วนอะ พี่ปีใหม่ฝากให้ไอซ์ย้ำนะว่าขอก่อนบ่าย
อืม ได้สิ ฮัลโหล สวัสดีครับ ทางร้านจะส่งของทุกวันเสาร์นะครับ ผมอยู่แถวซอยปรีดา ยี่สิบเอ็ด ครับ ลูกค้าสะดวกมารับจริงๆเหรอครับ ได้ครับได้ งั้นพรุ่งนี้นัดรับหน้าบริษัทแกนซัพพลายนะครับ ขอเป็นเวลาเที่ยง โอเคครับ ขอบคุณนะครับ
กล่องอะไรอะไอซ์
อ๋อ ของของเพื่อนน่ะ เดี๋ยวมันมารับตอนเที่ยง
เอาเหรอ นึกว่าไอซ์ขายของซะอีก
ไหนว่านัดตอนเที่ยงไงครับ ทำไมเร็วจัง ตอนเที่ยงได้ไหมครับ เดี๋ยวเอาไปส่งให้ถึงที่เลย
ถ้าไม่ส่งตอนนี้ก็จะไม่เอาแล้วนะคะ
เออหมวย วันนี้ไม่เห็นพี่ปีใหม่เลย เขาเข้าบริษัทหรือเปล่า
พี่ปีใหม่ออกไปพบลูกค้า
พอดีเพื่อนเรามารับของแล้วอะขอลงไปส่งของแป๊บนะ ฮัลโหลครับลูกค้า อยู่ไหนเหรอครับ พอดีผมออกมาแล้วยังไม่เจอใครเลยอะครับ
อยู่ข้างหลังนี่ไงคะ ไหนล่ะสิบถุงของพี่
พี่ปีใหม่ เออ
ขยันนะเราเนี่ย เอางานนอกมาทำในเวลางานของบริษัท แล้วเอางานประจำไปทำล่วงเวลาเพื่อเก็บค่าโอทีเนี่ยนะ
พี่ปีใหม่เข้าใจผิดแล้ว ผมไม่ได้เอางานส่วนตัวมาทำในเวลางานเลยนะครับ
แต่เมื่อวานที่ไอซ์ตอบข้อความตอนที่พี่สั่งของ ก็เป็นเวลาเดียวกับที่ไอซ์ต้องทำงานที่พี่สั่งไม่ใช่เหรอ
คือ
พี่ปีใหม่คะ อันนี้เป็นเสียงที่พี่ให้อัดเก็บมาเป็นหลักฐานค่ะ เพื่อยืนยันว่าไอเอาเวลางานไปขายของส่วนตัวค่ะ
ยังไงล่ะเรา หลักฐานมัดตัวซะขนาดนี้
แต่ผมไม่ได้ทำใครเดือดร้อนเลยนะครับพี่ปีใหม่ หมวย ถึงเราจะทำงานไม่ทันก็จริง แต่เราก็ไม่เคยขอให้เธอมาช่วยงานพวกนี้เลยนะ
ก็ไอฉลาดไง ถ้าให้เราทำให้ไอก็ไม่ได้เงินโอทีอะดิ
ไอซ์เธอจะมาบอกว่าเธอทำให้ใครเดือดร้อนไม่ได้นะ เพราะพี่เป็นคนเซ็นอนุมัติค่าโอทีให้เธอ มันก็เท่ากับพี่รู้เห็นเป็นใจกับเธอด้วยสิ เงินค่าโอทีแค่เนี้ยบริษัทไม่มีปัญหาหรอก ถ้าเธอทำงานให้บริษัทจริง แต่ที่เธอทำแบบเนี้ยมันเท่ากับว่าเธอเอาเปรียบบริษัทชัดๆ มันไม่เอาเปรียบบริษัทไปหน่อยเหรอ แล้วถ้าเกิดทุกคนในบริษัทคิดแบบเดียวกันกับไอซ์ล่ะ บริษัทเราก็คงจะแย่นะ
แต่ว่า
พี่ให้ไอซ์เลือก ระหว่างออกไปขายของเต็มเวลา กับทำงานประจำที่นี่ต่อ แต่ห้ามทำงานนอกอีกเด็ดขาด หรืออีกตัวเลือกหนึ่งคือไอซ์ออกไปหาบริษัทที่ยอมให้ไอซ์ทำแบบนี้ได้
งั้น ผมขอทำงานที่นี่ต่อครับ
โอเค แต่พี่ต้องลงโทษไอซ์นะ ด้วยการไม่จ่ายค่า โอ ที ในรอบที่ผ่านมา เพื่อเป็นตัวอย่างให้กับพนักงานคนอื่นๆ ส่วนค่าของอ่ะเดี๋ยวพี่โอนให้นะ แล้วอย่าให้พี่เห็นอีกว่าไอซ์เอาของมาขายในเวลางาน
ครับพี่ปีใหม่ ผมขอโทษด้วยนะครับพี่ปีใหม่